เที่ยวนรกเมื่อยังเป็น จากหนังสือพุทโธโลยี ละครชีวิตของหลายชีวิต โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ประวัติของโยมเคลิ้มและโยมวาดนี้อยู่บางขุนศรี โยมเคลิ้มนั้นเป็นนักเลงใหญ่แต่ไม่ชอบทำบุญ ส่วนโยมวาดมีอาชีพทางค้าขาย ขายหมากขายพลู พายเรือสำปั้นจากบางขุนศรีไปบางแวก และบางนกแฝก ขายพลูขายหมากเรื่อยไป จนมีเงินที่เก็บได้จากสลึงเป็นบาท เป็นร้อย มีเงินออมไว้มากมาย ก็ซื้อที่ซื้อทางในสวนที่บางขุนศรีนั้น แต่โยมเคลิ้มมีลูกไม่ให้เรียนหนังสือเลย อาตมาขอบอกไว้เลยว่า มีลูกไม่ให้เรียนหนังสือนั้นเป็นบาปนะ ส่วนจะบาปอย่างไรนั้น อาตมาจะบรรยายต่อไป โยมเคลิ้มชอบไปวัด แต่ไม่ยอมทำบุญ ที่เข้าวัดนั้นเข้าไปเพื่อเล่นหมากรุกกับหลวงตา เพราะวัดนั้นอยู่ใกล้ๆบ้าน อาตมาจะไม่ขอออกชื่อวัด โยมเคลิ้มชอบเล่นหมากรุกทุกวัน ไม่เอางานเอาการแต่ประการใด ส่วนโยมวาดนั้นขยันตีสี่ขายหมากพลูไปเรื่อย อาตมาจะขอรวบรัดในเวลาการที่ล่วงมา โยมวาดได้ซื้อที่ซื้อทางไว้มากหลาย ขนาดหนึ่งหนึ่งก็ไม่กี่ช่างในสมัยนั้น แต่โยมเคลิ้มมีอาชีพเดียวคือเล่นหมากรุก และเป็นนักเลงใหญ่ เล่นหมากรุกกับหลวงตาทุกวัน ในช่วงนี้ทางวัดได้มีการก่อสร้างศาลา หลวงตาได้บอกให้โยมเคลิ้มช่วยบริจาคสมทบทุนก่อสร้างศาลา โดยขอให้บริจาคสร้างหลังคา แต่โยมเคลิ้มไม่เอาด้วย หลวงตาก็พูดไปพูดมาเพื่อขอให้ช่วยว่า ไหนๆก็มาวัดและเล่นหมากรุกด้วยกันทุกวัน โยมเคลิ้มเสียไม่ได้ ก็เลยบอกว่า เอา เอา เอาสักแผ่นหนึ่ง คือเอาสังกะสีแผ่นหนึ่ง ในเวลาการต่อมาอีก โยมเคลิ้มนี้มีลูกหลายคน อย่าลืมนะ ไม่ให้ลูกเรียนหนังสือนี่บาป และได้ปลูกบ้านทรงไทยใหญ่โตสามหลัง เป็นหลังแฝดติดกัน และเวลาน้ำขึ้นน้ำลง ก็เอาเรือสำปั้นของโยมวาดเก็บไว้ในใต้ถุนได้ หลังจากนั้นต่อมา หลวงตาคู่เล่นหมากรุกกับโยมเคลิ้มได้มรณภาพ โยมเคลิ้มก็เลยหาคู่เล่นหมากรุกยาก บางทีพระหนุ่มๆที่เล่นก็แพ้โยมเคลิ้ม กระทั่งสมภารที่วัดนั้นก็ยังเล่นแพ้โยมเคลิ้มเลย ก็คงจะมีหลวงตาเท่านั้นที่ถือว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยากในการเล่นหมากรุกกันมา โยมบอกลูกหลานด้วยนะ ถ้าบวชแล้วเล่นหมากรุกนั้น เวลาตายไปแล้วจะต้องไปเล่นในเมืองนรก ในเวลาการต่อมา ลูกของโยมเคลิ้มไม่ได้มีวิชาความรู้ใดๆเลย มีเงินมาก มีที่ทางเยอะ ช่วงหลังมาได้มีการตัดถนนผ่าน และเกิดมีเทศบาลเมือง มีอะไรต่ออะไรขึ้นมา ที่ขายได้หลายสิบล้านบาท มีที่มากมาย และขายไปได้ประมาณ สามสิบ ล้านบาท อาตมาทราบไม่ค่อยละเอียด ในการวันหนึ่ง โยมเคลิ้มได้นุ่งผ้าสโร มีผ้าห้อยบ่า มีเรือสำปั้นของโยมวาดที่ใช้ทำมาหากิน เพราะตอนนี้มีเงินมีทอง มีที่มีทางมาก ทั้งนี้ก็เพราะโยมวาดที่ได้ทำบุญทำทานทุกวันอันเป็นกุศล แต่โยมเคลิ้มไม่เคยทำบุญเลย และโยมวาดจะให้ลูกเรียนหนังสือ โยมเคลิ้มก็บอกว่าไม่เอา ไม่ต้อง เรามีเงินสามารถแบ่งให้ลูกๆได้ สวนก็มีเป็นขนาดขนาดไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปเรียน ต่อมาลูกก็เดินตามรอยพ่อ คือเป็นนักเลงกินเหล้าเมาสุราตลอดเวลาการ ไม่เอาเหนือไม่เอาใต้เลย และตลอดเวลาโยมเคลิ้มไม่ทราบเลยว่า มีนรกสวรรค์ และก็ไม่เชื่อด้วย ทั้งยังบอกว่าบุญบาปไม่มีจริง แต่โยมวาดเชื่อว่ามีนรกมีสวรรค์ เชื่อบุญบาป ในเวลาการต่อมาชื่อยายอะไรอาตมาจำไม่ได้แล้ว เกิดตายขึ้น โยมเคลิ้มพายเรือสำปั้นไปบ้านเหนือ และไปเอาต้นหมากรากไม้ใส่เรือจะเอามาปลูกที่บ้านสองต้น ในเวลานั้นเป็นช่วงเย็นๆ โยมเคลิ้มก็ไม่รู้จะพายเรือไปบ้านโยมคนนั้น มีเรือลำหนึ่งเป็นเรือมาด ข้างหน้าสองแจว ข้างหลังสองแจว มีคนถือท้ายอีกต่างหาก และมีคนนั่งตรงกลางสองคนมีหนวดยาว แล้วเอาโยมที่ตายคนนั้นใส่เรือล่องมา พอมาเจอโยมเคลิ้มก็ชวนโยมเคลิ้มว่า เอ้าตาเคลิ้มไปด้วยกัน โยมเคลิ้มก็ไม่รู้ว่าคนในเรือนั้นตาย โยมเคลิ้มก็บอกไปว่า ผมไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็ถึงบ้านผมแล้ว คนในเรือนั้นก็คะยั้นคะยออีกว่า ไปเถอะน่าไปด้วยกันหน่อย โยมเคลิ้มก็บอกว่า เอ้า ไปก็ไป ก็พายเรือตาม แต่ตอนหลังพายตามไม่ไหว ก็ขอผูกเรือให้ลากไปหน่อย ก็ตามไป พอเรือผ่านถึงหน้าบ้านโยมเคลิ้มก็บอกว่า ถึงบ้านผมแล้ว เดี๋ยวผมขอแวะเข้าบ้าน คนในเรือมาดก็บอกว่า เฮ้ย ไปด้วยกันหน่อยนะ เดี๋ยวก็กลับ โยมเคลิ้มทนรบเร้าไม่ได้ ก็เลยตามไป พอผ่านมาได้คุ้งหนึ่งก็หายวับไปกับตา ภาพในเมืองมนุษย์หายไปเลย ย้อนกลับมาเล่าถึงว่า โยมเคลิ้มเป็นคนปาณาติบาต คือชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ดำกุ้งดำปลาเป็นที่หนึ่ง กับเล่นหมากรุกเท่านั้น เมื่อภาพหายวับไปกับตา กลายเป็นเมืองเมืองหนึ่ง ถ้าคำนวณได้ก็คงจะอยู่ใกล้ๆที่บ้านของเขานั่นเอง อยู่ใกล้ๆที่บ้านและภาพแรกก็เอาเรือไปเกยตื้น คนในเรือมาดบอกว่าไม่ต้องเฝ้าเรือไปด้วยกัน โยมเคลิ้มลืมบ้านไปเลย และไม่รู้ด้วยว่าเป็นเมืองอะไร และไปด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าฝันร้ายหรือตายไป คือไปทั้งเป็น และไปก็ได้ความว่าเอาโยมที่ตายไปนั้น ไปไต่สวนสอบถามเรียบร้อยแล้ว ก็นำไปเข้าที่เข้าทางของเขาไป ส่วนโยมเคลิ้มนั้นพวกสี่คนนั้นพาไป เมื่อไปได้สักพักก็ไปเจอพระหลวงตาเล่นหมากรุกอยู่กลางแดด ผ้าจีวรก็ไม่มีห่ม แต่จำกันได้ หลวงตาเอ่ยถามก่อนเลยว่า อ้าว คู่หมากรุกมาแล้ว ข้าเล่นของข้าคนเดียวไม่มีคู่เล่นเลยในเมืองนี้ หาคนเล่นด้วยไม่ได้เลย โยมเคลิ้มมาก็ดีแล้ว มาเล่นด้วยกัน โยมเคลิ้มก็เลยนั่งเล่นหมากรุก เล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไป แดดเมืองนั้นร้อนจัด ร้อนจนหลังลอกเลย แดดเมืองนั้นผิดกับแดดเมืองเรา และอยู่ๆก็เกิดฝนตกขึ้นมาอีก ฝนที่เป็นเม็ดๆนี่แหละ แต่แทงหลังเป็นแนวๆเลย โยมเคลิ้มบอกว่า เอ๊ะฝนเมืองนี้ทำไมจึงเจ็บจัง ทิ่มหลังเหมือนหอก โยมเคลิ้มเลยบอกหลวงตาว่า เดี๋ยวขอหลบฝน ขอเข้าไปหลบฝนในศาลาหลังใหญ่นั้นก่อน เมื่อเข้าไปก็ไปเจอประชาชนที่ได้ตายไปแล้ว เขาอยู่ข้างใน ส่วนโยมเคลิ้มเข้าไปไม่ได้ ต้องอยู่ข้างนอก โดยมีสังกะสีแผ่นเดียวคลุมอยู่ และสังกะสีแผ่นนี้ก็แปลก ฝนตกลงมาก็พุ่งเข้ามาข้างในได้ ลงมาโดนหลังโดนไหล่โยมเคลิ้มปวดแสบปวดร้อน โยมเคลิ้มบอกขอเข้าไปข้างในหน่อย เขาบอกว่าเข้าไม่ได้ เพราะไม่ได้สร้างไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างนี้เป็นต้น ในเวลาการต่อมาชื่อยายอะไรอาตมาจำไม่ได้แล้ว เกิดตายขึ้น โยมเคลิ้มพายเรือสำปั้นไปบ้านเหนือ และไปเอาต้นหมากรากไม้ใส่เรือ จะเอามาปลูกที่บ้านสองต้น ในเวลานั้นเป็นช่วงเย็นๆ โยมเคลิ้มก็ไม่รู้จะพายเรือไปบ้านโยมคนนั้น มีเรือลำหนึ่งเป็นเรือมาด ข้างหน้าสองแจว ข้างหลังสองแจว มีคนถือท้ายอีกต่างหาก และมีคนนั่งตรงกลางสองคนมีหนวดยาว แล้วเอาโยมที่ตายคนนั้นใส่เรือล่องมา พอมาเจอโยมเคลิ้มก็ชวนโยมเคลิ้มว่า เอ้าตาเคลิ้มไปด้วยกัน โยมเคลิ้มก็ไม่รู้ว่าคนในเรือนั้นตาย โยมเคลิ้มก็บอกไปว่า ผมไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็ถึงบ้านผมแล้ว คนในเรือนั้นก็คะยั้นคะยออีกว่า ไปเถอะน่าไปด้วยกันหน่อย โยมเคลิ้มก็บอกว่า เอ้า ไปก็ไป ก็พายเรือตาม แต่ตอนหลังพายตามไม่ไหว ก็ขอผูกเรือให้ลากไปหน่อย ก็ตามไป พอเรือผ่านถึงหน้าบ้านโยมเคลิ้มก็บอกว่า ถึงบ้านผมแล้ว เดี๋ยวผมขอแวะเข้าบ้าน คนในเรือมาดก็บอกว่า เฮ้ย ไปด้วยกันหน่อยนะ เดี๋ยวก็กลับ โยมเคลิ้มทนรบเร้าไม่ได้ ก็เลยตามไป พอผ่านมาได้คุ้งหนึ่งก็หายวับไปกับตา ภาพในเมืองมนุษย์หายไปเลย ย้อนกลับมาเล่าถึงว่า โยมเคลิ้มเป็นคนปาณาติบาต คือชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ดำกุ้งดำปลาเป็นที่หนึ่ง กับเล่นหมากรุกเท่านั้น เมื่อภาพหายวับไปกับตา กลายเป็นเมืองเมืองหนึ่ง ถ้าคำนวณได้ก็คงจะอยู่ใกล้ๆที่บ้านของเขานั่นเอง อยู่ใกล้ๆที่บ้านและภาพแรกก็เอาเรือไปเกยตื้น คนในเรือมาดบอกว่าไม่ต้องเฝ้าเรือไปด้วยกัน โยมเคลิ้มลืมบ้านไปเลย และไม่รู้ด้วยว่าเป็นเมืองอะไร และไปด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าฝันร้ายหรือตายไป คือไปทั้งเป็น และไปก็ได้ความว่าเอาโยมที่ตายไปนั้น ไปไต่สวนสอบถามเรียบร้อยแล้ว ก็นำไปเข้าที่เข้าทางของเขาไป ส่วนโยมเคลิ้มนั้นพวกสี่คนนั้นพาไป เมื่อไปได้สักพักก็ไปเจอพระหลวงตาเล่นหมากรุกอยู่กลางแดด ผ้าจีวรก็ไม่มีห่ม แต่จำกันได้ หลวงตาเอ่ยถามก่อนเลยว่า อ้าว คู่หมากรุกมาแล้ว ข้าเล่นของข้าคนเดียวไม่มีคู่เล่นเลยในเมืองนี้ หาคนเล่นด้วยไม่ได้เลย โยมเคลิ้มมาก็ดีแล้ว มาเล่นด้วยกัน โยมเคลิ้มก็เลยนั่งเล่นหมากรุก เล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไป แดดเมืองนั้นร้อนจัด ร้อนจนหลังลอกเลย แดดเมืองนั้นผิดกับแดดเมืองเรา และอยู่ๆก็เกิดฝนตกขึ้นมาอีก ฝนที่เป็นเม็ดๆนี่แหละ แต่แทงหลังเป็นแนวๆเลย โยมเคลิ้มบอกว่า เอ๊ะฝนเมืองนี้ทำไมจึงเจ็บจัง ทิ่มหลังเหมือนหอก โยมเคลิ้มเลยบอกหลวงตาว่า เดี๋ยวขอหลบฝน ขอเข้าไปหลบฝนในศาลาหลังใหญ่นั้นก่อน เมื่อเข้าไปก็ไปเจอประชาชนที่ได้ตายไปแล้ว เขาอยู่ข้างใน ส่วนโยมเคลิ้มเข้าไปไม่ได้ ต้องอยู่ข้างนอก โดยมีสังกะสีแผ่นเดียวคลุมอยู่ และสังกะสีแผ่นนี้ก็แปลก ฝนตกลงมาก็พุ่งเข้ามาข้างในได้ ลงมาโดนหลังโดนไหล่โยมเคลิ้มปวดแสบปวดร้อน โยมเคลิ้มบอกขอเข้าไปข้างในหน่อย เขาบอกว่าเข้าไม่ได้ เพราะไม่ได้สร้างไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างนี้เป็นต้น
เมื่อโยมเคลิ้มได้พบแล้ว ชายสี่คนนั้นก็พาเดินต่อไป พาเดินไปดูเมืองต่างๆ เขาบอกจะไปดูบ้านธุรกันดารต่อไป เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะพาไปส่ง โยมเคลิ้มก็ไปกับเขา ไปเจอบ้านกลุ่มหนึ่ง เขาเรียกว่าบ้านธุรกันดาร มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ตีกันหัวร้างข้างแตก ด่ากันมีวาจาสามหาว โยมเคลิ้มก็เข้าไปในบ้านหลังนั้น สามีก็ด่าภรรยา ภรรยาก็ด่าสามี มีการซ้อมกันตีกันนานาประการ และทางเดินไปก็ไม่มีถนน มีแต่ป่ารกรุงรัง โยมเคลิ้มก็ถามคนพาไปว่า บ้านแถวนี้เขาเรียกตำบลอะไร น่าสงสัยว่าหมู่บ้านอะไรจึงได้ทะเลาะกันทุกบ้าน ด่ากันตีกันทั้งนั้นเลย ต่อมาโยมเคลิ้มก็ไปคบกับคนรู้จักซึ่งมีอยู่สามสี่คน ก็ได้ไต่ถามกัน เขาบอกโยมเคลิ้มว่ามาอยู่ที่นี่นานแล้ว ต้องมาด่ากันมาตีกัน ลูกก็เป็นเหมือนกันหมด สามสี่บ้านนั้นเป็นทั้งหมดทั้งตำบลเลย ได้ชื่อว่าบ้านธุรกันดาร หนึ่งในจำนวนที่พาโยมเคลิ้มไป เขาบอกแก่โยมเคลิ้มว่า จำไว้นะ คนที่อยู่ในเมืองมนุษย์ไม่เอาเหนือเอาใต้เลย เห็นแก่ตัว ไม่บำเพ็ญบุญกุศลแต่ประการใด ตายแล้วจะตกมาอยู่แถวนี้ทั้งแถวเลย เข้าบ้านใครจะมีแต่เรื่องอัปมงคล ด่ากันทั้งนั้น และไม่มีโรงเรียนเลย ไฟก็ไม่มี น้ำก็อยู่ไกล ธุระกันดารมาก คนที่เขาสนทนากับโยมเคลิ้มเขาก็บอกว่า ลุงเอ้ย ตั้งแต่มาเกิดอยู่บ้านแถวนี้ไม่มีความสุขเลย ข้าวปลาก็ต้องแย่งกันกิน ที่เป็นดังนี้ก็เพราะว่าเมื่ออยู่ในเมืองมนุษย์นั้น ไม่เคยได้ช่วยเหลือใครเลย และผู้ที่มาอยู่ร่วมกันอย่างนี้ก็มีอุปนิสัยอย่างเดียวกัน ก็ขอผ่านตำบลนี้ไป ต่อมาชายสี่คนก็พาโยมเคลิ้มไปชมอีกตำบลหนึ่ง ที่มีบ้านหลังสวยงามมาก โยมเคลิ้มไปเห็นลูกหลานเขาคำว่ากูมึงไม่มีเลย พูดจาไพเราะจริงๆ ทั้งลูก ทั้งพ่อและแม่ เข้าไปดูข้างในแล้วสวยงามจริงๆ มีระเบียบแบบแผนทุกอย่าง และโยมเคลิ้มได้มีโอกาสไปเจอคนรู้จักกัน ที่เคยพบกันบ่อยๆ ในสมัยที่เขาเคยไปรักษาศีลที่วัด เขาบอกเคลิ้มว่า เคลิ้มเอ๋ย เรามาอยู่ที่นี่มีความสุขเหลือเกิน ในหมู่บ้านนี้มีแต่คนที่พูดจาไพเราะหมดทั้งหมู่บ้านเลย และลูกหลานก็ไปเรียนหนังสือกัน ไปมหาวิทยาลัย ในหมู่บ้านนี้ลูกๆไปเรียนกันทั้งหมดเลย ไม่มีใครอยู่เลย และมีเครื่องใช้สอยครบถ้วนบริบูรณ์ จากนั้นเขาก็พาโยมเคลิ้มเดินไปจนถึงมหาวิทยาลัย เห็นโรงเรียนมีระเบียบเรียบร้อย เห็นมหาวิทยาลัยทุกประการ ทำให้โยมเคลิ้มนึกถึงเบื้องหลังได้ว่า เราไม่เคยให้ลูกเรียนหนังสือเลย ไม่มีวิชาความรู้แต่ประการใด จากนั้นก็เดินไปจนพบโรงพยาบาลซึ่งอยู่ในกลุ่มหมู่บ้านนั้น เห็นจนเข้าใจหลักที่ว่า อานิสงส์ห้าประการจากคนที่มีทาน ศีล และภาวนาครบ เข้าหลักข้อที่หนึ่ง จะไปเกิดที่ไหนก็ไปเกิดในบ้านมหาเศรษฐี เข้าหลักข้อที่สอง สิ่งแวดล้อมเต็มไปด้วยบัณฑิต เข้าหลักข้อที่สาม เกิดที่แห่งหนตำบลใดจะเต็มไปด้วยบ้านสะดวกสบาย ทำให้บริบูรณ์ดีทุกประการ เข้าหลักข้อที่สี่ เต็มไปด้วยเวชศาสตร์ แพทยศาสตร์ ให้การปฐมพยาบาลอยู่ใกล้ชิด เข้าหลักข้อที่ห้า เหลียวซ้ายแลขวาจะมีแต่มหาวิทยาลัยเต็มไปหมด ใส่รองเท้า ถือกระเป๋า แต่งตัวมีระเบียบวินัยเรียบร้อยในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลย ซึ่งทำให้โยมเคลิ้มคิดเสียใจที่มีลูกแต่ไม่ให้ลูกเรียนหนังสือ ไปดูหมู่บ้านธุรกันดารที่ผ่านมา โรงเรียนก็ไม่มี เรื่องความสะดวกไม่มีเลย ทำให้โยมเคลิ้มคิดแล้วเสียใจ เดินร้องไห้ ว่าลูกที่อยู่ทางบ้านห้าหกคนนั้น ไม่เคยได้เรียนอะไรเลย อย่างนี้เป็นต้น จากนั้นได้เดินต่อไปอีก แต่โยมเคลิ้มรู้สึกหิวข้าวและหิวอย่างมากเลย โยมเคลิ้มได้ไปเจอคนที่รู้จัก เขากำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ เขาเรียกโยมเคลิ้มรับประทานอาหารด้วย แต่โยมเคลิ้มรับประทานไม่ได้ โยมเคลิ้มเล่าว่าทานไม่ได้เลย ทั้งที่ตักมาแล้ว ที่รับประทานไม่ได้เพราะว่ามือสั่นหมด กินไม่ได้เลย โยมเคลิ้มไม่เคยทำบุญเลย มีแต่เล่นหมากรุก แต่โยมวาดใส่ใจบุญทำบุญเสมอ ฉะนั้นขอให้ญาติโยมจงจำเอาไว้ด้วย แม้เรามีภรรยาที่ดีทำบุญตักบาตรทุกวัน ก็ไม่ใช่ว่าภรรยาทำแล้วสามีจะได้ด้วย เพราะถ้าได้ทำไมโยมเคลิ้มจึงไม่ได้กิน และคนที่นิสัยดีๆ เขาก็เรียกโยมเคลิ้มรับประทานอาหาร บอกกับข้าวดีๆเลย แต่โยมเคลิ้มก็รับประทานไม่ได้เลย ทั้งนี้ก็เห็นจะเป็นด้วยว่าไม่ได้ทำบุญเอาไว้นั่นเอง จากนั้นโยมเคลิ้มก็ได้ไปที่ศูนย์กลางถึงจะได้กลับบ้าน เมื่อไปถึงที่ศูนย์กลางโยมเคลิ้มได้ให้สัญญา โยมเคลิ้มพูดเองเลยว่า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้ากลับไปนี่ ข้าพเจ้าจะไม่เอาแล้ว ข้าพเจ้าจะคิดสร้างวัดแต่ผู้เดียว สังกะสีแผ่นเดียวนี้ไม่เอาอีกแล้ว ทำให้ข้าพเจ้าไปยืนอยู่ก็ไม่คุ้มฝนไม่คุ้มแดด ข้าพเจ้ากลับไปในคราวนี้ ข้าพเจ้าขอให้สัญญาแก่ท่านว่า ข้าพเจ้าจะไปสร้างวัดแต่ผู้เดียว แต่เจ้าหน้าที่ที่นั่นบอกแก่โยมเคลิ้มว่า ตาเคลิ้มทำคนเดียวจะไม่ดี เพราะจะไม่มีพวกพ้องพี่น้องเลย โยมเคลิ้มบอกว่าไม่เป็นไร ผมทำได้ เงินผมมีเป็นสิบสิบล้านบาท ทำไมจะทำไม่ได้ ผมขอให้สัญญาว่าจะทำให้ได้แน่นอน โยมเคลิ้มรับปากเอาไว้อย่างมั่นเหมาะ เลยหัวหน้าใหญ่ที่นั่นบอกว่า เคลิ้ม ถ้าแกไม่ทำหรือทำไม่ได้ ไฟจะไหม้บ้านแกหมด อย่าลืมนะ โยมเคลิ้มบอกว่า ไม่เป็นไร ผมขอให้สัญญา จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ให้โยมเคลิ้มลงเรือ จะขอกล่าวถึงทางบ้านของโยมเคลิ้ม ในเมื่อโยมเคลิ้มหายไปเช่นนั้น ก็ไม่ทราบว่าไปเป็นหรือตายอย่างไร เพราะโยมวาดเห็นเรือผ่านไปเพียงลำเดียว ก็ไปหาหมอดูในกรุงเทพ หาหมอดูหลายแห่ง หมอดูบอกว่าจมน้ำตาย หลายหมอบอกตรงกันหมด หลังจากนั้นก็ทำการค้นหาศพกันแต่ไม่พบ ต่อมาได้ทำพิธีเข้าทรง แต่ก็ยังหาไม่พบอีก ไม่มีวี่แววเลย โยมวาดก็กลุ้มอกกลุ้มใจ หาโดยวิธีใดๆก็ไม่พบ จนเกือบจะปลงตกแล้ว และมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ซึ่งโยมวาดก็แปลกใจ ถ้าตายทำไมไม่เห็นศพ แล้วศพทำไมไม่ขึ้น ที่จริงแล้วในความรู้สึกของโยมเคลิ้มนั้น แกคิดว่าแกไปเดี๋ยวเดียว แต่เวลาที่ทางบ้านค้นหากันนั้น มันผ่านไปตั้งเจ็ดวัน อาตมาได้กล่าวถึงตอนที่โยมเคลิ้มจะกลับเอาไว้แล้ว ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาให้แกลงเรือ ในวิธีกลับของโยมเคลิ้มนั้น แกกลับตอนตีสี่ ภรรยาคือโยมวาดได้ให้ลูกหุงข้าวใส่บาตร ส่วนลูกๆก็เมายังลุกไม่ขึ้นที่ศาลาหลังบ้านที่ปลูกเอาไว้โดยเฉพาะสำหรับไว้กินเหล้า ทางเจ้าหน้าที่ที่จะมาส่ง เขาบอกโยมเคลิ้มว่าให้ลงเรือและไม่ต้องพาย หลับตาเสีย โยมเคลิ้มเล่าว่าเขาได้เข็นเรือไป แวบเดียวเรือพุ่งเข้าไปในใต้ถุนบ้านของโยมเคลิ้มเลย พอดีโยมวาดมาเจอก็เรียกให้คนมาช่วย ส่วนโยมเคลิ้มนั้นลุกไม่ไหว กระดุกกระดิกก็ไม่ได้ เมื่ออุ้มขึ้นมาบนบ้าน หลังของโยมเคลิ้มเป็นจุดและลอกหมดเลย อีกทั้งยกมือและพูดไม่รู้เรื่อง โยมวาดจึงนำไปหาหมอและเข้าวัดเข้าวาดดน้ำมนต์ ในเวลาการต่อมาจึงหายเป็นปกติ เมื่อปกติดีจึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ภรรยาฟัง ทุกคนณที่นั้นเมื่อได้ฟังโยมเคลิ้มเล่าแล้ว ก็เชื่อและยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง ต่อมาได้มีการคิดสร้างวัด โดยสร้างโบสถ์ สร้างศาลา สร้างวิหารเป็นต้น
ได้ปรึกษากับภรรยาและลูกทุกคนว่า ขอทำบุญ สิบ ล้านบาท เมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งอาตมากำลังสร้างโบสถ์ที่วัดอัมพวันนี้ ส่วนโยมเคลิ้มยังเดินไม่ค่อยแข็งแรง แต่ลุกนั่งได้บ้างแล้ว ได้ประกาศว่าจะสร้างวัด โดยขอออกคนเดียว มีพระบอกโยมเคลิ้มว่า จะสร้างวัด โยมเคลิ้มก็ให้เงินไป โดยพระรูปนั้นบอกว่าจะไปดูที่สร้างวัด และต้องวางมัดจำที่ โยมเคลิ้มให้ไปสี่ห้าหมื่นบาท ที่แท้พระรูปนั้นหลอกเอาเงินไปใช้เสียเอง ต่อมามีสมภารเจ้าวัดบางรูปได้มาแนะนำโยมเคลิ้มว่า อย่าไปสร้างคนเดียวเลย โยมมีเงินมากก็ขอให้เฉลี่ยไปสร้างสิ่งต่างๆบ้างเถอะ อาทิ โรงพยาบาล โบสถ์ หรือศาลาเป็นต้น แต่โยมเคลิ้มไม่ยอม เพราะไปทนทุกข์ทรมานกับสังกะสีแผ่นเดียว และแกจะบอกให้ทุกๆคนทราบเสมอว่า ขออย่าได้ไปเล่นหมากรุกกับพระ และพระก็อย่าเล่นหมากรุกเลย เพราะเป็นบาปแน่นอน และตายไปแล้วก็ต้องไปเล่นหมากรุกในภพโน้น และโยมเคลิ้มยังได้ยืนยันว่าที่ที่แกไปนั้นไม่ได้ไกลจากบ้านแกเลย แต่น่าแปลกว่าทำไมสิ่งที่ไปเห็นนั้นๆ มันหายไปไหนหมด อันนี้อาตมามานั่งคิดดูว่า โลกมนุษย์กับนรกสวรรค์มันอยู่รวมกัน แต่มันไม่สามารถจะมองเห็นด้วยสายตา บ้านธุรกันดารกับบ้านความเจริญ มันคงจะอยู่ใกล้กับโลกมนุษย์ ในที่สุดโยมเคลิ้มก็ยังหาที่สร้างวัดไม่ได้ และในวันหนึ่ง โยมเคลิ้มได้ฝันไปว่า พระรูปร่างอย่างนั้นที่พอจะช่วยได้ โยมเคลิ้มจึงให้ลูกชายเดินทางมาที่สิงห์บุรี โดยบอกกับลูกชายว่าถ้าเจอพระรูปร่างอย่างนั้น ให้ถามปัญหา ลูกชายก็มาเจออาตมาที่วัดแจ้งพรหมนคร เมื่อเจออาตมาแล้วก็ถามอาตมาว่า ท่านใช่หรือไม่ที่ชื่อนี้ อาตมาก็บอกว่าใช่ ท่านอยู่วัดอัมพวันใช่หรือไม่ อาตมาตอบว่าใช่ ดีแล้ว ผมจะไม่ขอเล่าอะไรละเอียด แต่ผมขอนิมนต์ไปฉันเพลที่บ้านผมหน่อย แล้วคุณพ่อจะมีเรื่องเล่าเอง อาตมาก็ไม่ทราบว่าเรื่องอะไร แต่เขามีนิมิตมาอย่างนี้ บอกขอนิมนต์ไปให้ได้ มันเป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกัน แต่ในสมัยนั้น ถนนฟากทางโน้น มันมีลาดยางเป็นถนนชลประทาน อาตมาก็ตอบตกลงไป เพราะเขาคงมีเรื่องอะไรกับอาตมา จึงได้ฝันมาถึงอาตมา เมื่อถึงวัด อาตมาจะไป ฝนก็ตก และรถโดยสารที่ไปก็เสียตลอดทางไปเรื่อยๆ กว่าจะได้ขึ้นรถก็เก้าโมงครึ่ง อาตมาคิดว่าคงจะเพลที่อ่างทองเป็นแน่ รถก็เสียไปตลอดทาง ก็แก้กันไปเรื่อยๆ เข้าไปถึงกรุงเทพ ถึงบางขุนศรี ต้องลงเรือต่อไปอีก ไปถึงที่บ้านโยมเคลิ้มสิบโมงครึ่ง อาตมาว่าเป็นเรื่องแปลก รถก็เสีย และไม่เคยไปบ้านโยมเคลิ้มเลย ไปถึงบ้านโยมเคลิ้มสิบโมงครึ่งได้อย่างไร ที่บ้านโยมเคลิ้มทำกับข้าวไว้มากมาย อาตมาไป โยมเคลิ้มก็เล่าเรื่องดังกล่าวให้ฟัง และขอผูกมัดตัวอาตมาว่า รูปร่างอย่างท่านนี้แหละ ที่ขอให้ช่วยสร้างวัด อาตมาบอกว่า ไม่ใช่โยม โยมฝันผิดแล้ว อาตมาจะสร้างโบสถ์ที่วัดอัมพวัน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมาเรี่ยรายโยมหรอก อาตมาก็ถามว่าโยมฝันอย่างไรหรือ โยมเคลิ้มก็เล่าให้ฟังว่า รูปร่างอย่างอาตมานี่แหละ เมื่อเล่าแล้วก็ถลกเสื้อให้ดูที่หลัง และเวลาเดินก็เป็นคล้ายๆกับอัมพาต ส่วนด้านหลังนั้นก็เป็นจุดๆหลังลอก มือก็ลอก แล้วบอกว่า ผมจะฝากฝังชีวิตไว้กับท่านตามฝันนี้ด้วย จากนั้นก็เรียกลูกชาย ญาติ และเรียกผู้ใหญ่บ้านมาด้วย อาตมาจำชื่อไม่ได้ แล้วบอกว่าขอช่วยสร้างวัดให้หน่อย อาตมาบอกว่าอย่าเลย สร้างวัดคนเดียวไม่ดีหรอก ในเมื่อโยมมีเงินทองมาก ก็ขอให้เฉลี่ยสร้างหลายแห่งบ้างเถอะ แต่โยมเคลิ้มไม่ยอม เพราะถ้าสร้างหลายแห่ง เดี๋ยวผมก็ไปอยู่ในสังกะสีแผ่นเดียว และยังขอทำสัญญากับอาตมาว่า ผมขอถวายเงินท่านสิบล้านบาทในวันนี้ ท่านต้องสร้างวัด แล้วเอาตัวท่านเป็นสมภารจะได้ไหม โดยเอาคนมาเป็นพยาน เตรียมทำสัญญา และมอบเงินสิบล้านบาทให้ไปฝากไว้ในธนาคาร
อาตมาบอกว่ารับไม่ได้ รอมาจนสองปี จนโบสถ์ที่วัดอัมพวันจะเสร็จแล้ว รอแต่หลังคา โดยให้อาตมาไปหาซื้อที่ ถ้าสิบล้านบ้านไม่พอจะเพิ่มให้อีกห้าล้านบาท ให้สร้างคนเดียว แล้วให้เอาชื่อโยมเคลิ้มใส่เป็นชื่อวัด โยมเคลิ้มแค้นใจนักที่ไม่เชื่อเรื่องบุญบาป แต่เมื่อได้ไปเมืองนรกมาแล้ว กลับมานอนร้องไห้ทุกวัน เพราะเป็นบาปที่ไม่ให้ลูกเรียนหนังสือเลย และสมบัติผมก็จะไม่เหลือเลย ที่พูดอย่างนี้อาตมาได้สังเกตที่ตัวโยมเคลิ้มก็เห็นเป็นจริง และโยมวาดก็ขอยืนยัน เมื่ออาตมาเห็นมาดังนี้ อาตมาเห็นวัดอยู่วัดหนึ่งอำเภอพรหมบุรี คือวัดศรีพรหมสิทธิ์ ซึ่งกำลังจะเริ่มสร้างใหม่ อาตมาจึงแนะนำให้โยมเคลิ้มไปสร้าง โยมเคลิ้มถามว่าเขามีที่แล้วใช่หรือไม่ อาตมาบอกว่ามีแล้ว โยมเคลิ้มบอกว่าถ้ามีที่แล้วแกไม่เอา โยมเคลิ้มนั้นเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะสูง ในที่สุดอาตมาก็ไม่ยอมรับ โยมเคลิ้มให้ลูกตามมาตั้งหลายเที่ยว บอกถวายเงินอาตมายังไม่ยอมรับ มีพวกกรุงเทพคนหัวสมองสูง หาว่าอาตมาโง่ รับมาแล้วก็ทำทำไปก็ได้ อาตมาว่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวก็ชวนกันไปนรก ในที่สุดอาตมาได้ทำบันทึกบอกไม่ขอรับโยม อาตมาได้บอกโยมแล้ว แต่โยมไม่เชื่ออาตมา อาตมาบอกแล้วว่าการสร้างนั้นช่วยกันสร้างช่วยกันทำนั้นน่ะดีแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างใหม่ทั้งหมด และอาตมาเห็นว่าเราคงไม่ผิดสัญญาอะไรหรอก
เมื่ออาตมาไม่ยอมรับก็ทำให้โยมเคลิ้มโศกเศร้าคิดถึงแต่เรื่องบ้านธุรกันดารและเสียใจที่ไม่ให้ลูกเรียนหนังสือ อาการของโยมเคลิ้มก็ทรุดหนัก ในเวลาการไม่กี่ปีที่ผ่านมาประมาณห้าปีผ่านมา สมบัติที่มีอยู่ก็ค่อยๆหมดไป และโยมเคลิ้มก็ป่วยหนักลงไปเรื่อยๆโยมวาดเห็นท่าไม่ดีได้มอบเงินห้าแสนบาทไปทำบุญโดยอุทิศส่วนกุศลให้แด่เจ้ากรรมนายเวร โดยร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ ต่อมาอีกไม่กี่วันโยมวาดก็ตาย คงเหลืออยู่แต่โยมเคลิ้มและอีกไม่นานต่อมาโยมเคลิ้มก็ตาย เมื่อตายแล้วก็เอาศพไว้ที่บ้าน บ้านทรงไทยหลังใหญ่สามหลังนั้น แต่อยู่มาได้ไม่ถึงเดือนศพก็ยังไม่ได้เผาไฟเกิดไหม้บ้าน แต่น่าแปลกหลังที่เอาศพไว้ไม่ไหม้นอกนั้นไฟไหม้หมดเลย ส่วนเรือนั้นอาตมาถามว่าเรือยังอยู่หรือไม่ เขาบอกว่ายังอยู่ อาตมาก็บอกว่าขอเรือให้อาตมาเถอะนะเรือสำปั้น ส่วนทรัพย์สมบัติต่างๆลูกใช้หมดเลยกินเหล้ากันหมด มีเหลืออยู่นิดหน่อยลูกก็เอาไปซื้อรถมาคันหนึ่งแล้วนำมาให้อาตมาเจิม เมื่อมาเห็นอาตมาก็ร้องห่มร้องไห้บอกกับอาตมาว่าหลวงพ่อเงินหมดแล้ว และที่ก็ขายหมดสิ้นไปแล้วไม่มีเหลืออยู่ และได้เล่าให้อาตมาฟังว่าบ้านได้ไหม้ไปแล้วตามสัญญาศพก็เผาไปตอนหลัง อาตมาเจอลูกเขาภายหลังเมื่อเขาเอารถหกล้อมาให้เจิม ส่วนเรือสำปั้นนั้นยังอยู่ เรือที่โยมวาดใช้ทำมาหากินจนมีสวนมีนา อาตมาว่าว่างๆจะเอารถไปใส่มา ในกรณีนี้ชี้ให้เห็นได้ว่าการเล่นหมากรุกกับหลวงตาและไม่ให้ลูกเรียนหนังสือพ่อเป็นนักเลงโตลูกชายคนโตก็เป็นนักเลงและขี้เหล้าด้วย เพราะเหตุว่าพ่อแม่ไม่ให้ลูกเรียนหนังสือไม่มีความรู้วิชาการใดๆทั้งสิ้น สมบัติมีเท่าใดก็หมดดังกล่าวแล้ว ฉะนั้นจะยากดีมีจนก็ขอให้ลูกเรียนหนังสือไว้เถิด และให้บำเพ็ญกุศลตามที่อาตมาเล่ามานี้ชี้ให้เห็นว่าไปเมืองนรกทั้งเป็น และได้มาฝันถึงอาตมา อาตมาช่วยลูกได้โดยอาตมาบอกให้เลิกกินเหล้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่อย่างนั้นอาตมาจะไม่เจิมรถให้เขาก็ร้องไห้ ตอนหลังอาตมาติดตามผลอาตมาเห็นว่าดีขึ้นแล้วคือเลิกกินแต่ก็สายไป เพราะหัวหน้าเขาที่บางนกแฝกเขาเรียกว่าเสือบางนกแฝก นี่ที่อาตมาขอชี้ให้เห็น ส่วนโยมเคลิ้มนั้นคุยกับอาตมาสามครั้ง โยมเคลิ้มกับโยมวาดบอกอาตมาว่า ไหนๆท่านก็ไม่เอาอะไรแล้วและที่ได้ฝันถึงท่านโดยไม่เคยรู้จักกันก็ขอถวายทรัพย์สมบัติเอาไว้สักห้าหกชิ้น เช่นถ้วยโถโอชามเครื่องลายครามมากมายที่อยู่ในเรือน อาตมาบอกว่าได้ขอให้โยมถวายมา ถวายแล้วอาตมาก็ยะถาสัพพี เมื่ออุทิศส่วนกุศลแล้วอาตมาก็ขอคืนให้แก่หลานคือให้ลูกเขาไป อาตมาไม่เคยเอามาแม้แต่ใบเดียว แต่อาตมาขอเรือไว้ลำหนึ่งแต่ยังไม่มีเวลาเอารถไปบรรทุกมา
เท่าที่อาตมาเล่ามาขอให้ท่านผู้อ่านไปพิเคราะห์เอาเองว่าเมืองนรกสวรรค์อยู่ที่ใดกันแน่ และผลที่ไม่ให้ลูกหลานเรียนหนังสือเป็นบาปอย่างร้ายแรง สมบัติก็หมดอย่างนี้ผู้อ่านว่าจะมีนรกสวรรค์หรือไม่ และลูกชายดื่มเหล้าหัวราน้ำสมบัติหมดเพราะเหตุนี้ อาตมาก็ขอยุติเพียงแค่นี้ สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาสาธุการบรรดาญาติทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญกุศลเจริญกุศลภาวนาที่สูงสุดในบวรพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ให้เรามีชีวิตมั่นคงดำรงไว้ซึ่งหลักฐานมีทั้งภูมิรู้และภูมิธรรมสมหลักการทุกประการ
คนใดมีสติปัญญาและความสามารถ มีเจริญกุศลภาวนาแล้วทำให้ลูกหลานมีสติปัญญาและความสามารถ ดังเรื่องของคุณโยมเคลิ้มและโยมวาดแห่งบางขุนศรีเรื่องเกิดในที่นี้ดังกล่าวแล้ว นี่แหละ ไฟไหม้บ้าน ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ลูกหลานไม่เรียนหนังสือ หมดทั้งทรัพย์ หมดทั้งสมบัติทำอะไรก็ไม่ขึ้นดังกล่าว ขอกุศลผลบุญอันนี้จงดลบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลายหมั่นบำเพ็ญทานหมั่นบำเพ็ญศีลหมั่นเจริญกุศลภาวนา ลูกหลานเราจะได้สติรวย สวย ดี มีปัญญา มีหลักฐาน ไม่ไปเกิดในบ้านทุรกันดารสืบต่อไปแล้ว ขอกุศลดลบันดาลให้ญาติโยม จงประสบผลข้ามเกาะแก่งทุรกันดารถึงฝั่งฟาก ผ่านวัฏฏะสงสาร ถึงพระนิพพาน โดยทั่วหน้ากันณโอกาสบัดนี้เถิด